ฉากห้าห้าที่อยู่ใน เก้าสิบเก้า คืน Night in the Forest พ่อ พ่อ มานี่ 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 มาตรงนี้ มาตรงนี้ เข้าไปกัน เข้าไปด้วยกันไปโอเค
อย่างเงี้ย
เฮ้
อ่า
มาแล้ว
เข้ามาได้โอ้เขายากนะเขาเย็นนะไม่เวียน
ฮ่าฮ่าลัทธิมาลัทธิมา
อะไรที่คืออะไรอ่ะ
ลัทธิก็คือชนเผ่าชนเผ่าชนเผ่ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอาแย่แล้วมัน เอาเอาเอามันโดนทำร้ายแล้วพวกเราช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ทิ้งกันนี่หว่าทิ้งกันนี่หว่า
ไม่อยู่
กลับมาก่อนสิกลับมาก่อนสิ
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้ว
โอ้ทิ้งไว้เฮ้ยกลับมาก่อนอย่าไปไหน
ไป ไปแล้ว
โอ้โดนลุมแล้วเราโดนลุมแล้ว
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วที่ช่องผมครับไม่ใช่ช่องพ่อไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
แย่แล้วกว่าจะออกมาได้ ทิ้งกันเฉยอะพาลวงกันมาทิ้ง
ไป
โอ
เฮ้ยวันนี้ชนเผ่าบุกชนเผ่าบุก
้ตาย
ชนชนเผ่า วอเอะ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 อเอะ เฮ้ยเจอรังกุกบาทด้วย นิดหนึ่งก็มีเงี้ยหมดไป บอกเลย